สวัสดีค่ะ อยู่กับวุ้นเส้นสายมันค่ะ แหน่เฮ็ดหยัง
นกขี้ใส่มือแม่
มึงเฮ็ดอีหยังอยู่นี่เบิดมื้อเบิดเว็น
นกขี้ใส่มือ
<laughs> มึงไปเดะ
ลุกไปบุกบาป
ใส่
อากรัต
<laughs> นกขี้ใส่มือ นกขี้ใส่มือ มึงไปได้นกมาแต่ไสแนก
เอ้ยกินมันพึ่ง
<laughs> นกขี้ใส่มือพี่น้อง พาไปตัดผมมาแล้วก็หายเงียบ แม่ก็เลยมาแอบดู ไปได้นกมาแต่ไสอีกพี่น้อง งานเข้าข่อยอีกแล้วเบิ่งมันมาเฮ็ดอีหยังนี่
นกมันเป็นแผลอยู่น่ะเออ
อุ๊ยเบิ่งพี่น้องมีฮอดยาแดงเอามาเฮ็ดหยัง
โอ้ไม่แผลมัน
<laughs> เอามาเฮ็ดแผลให้นกพะนะพุ่นน่ะมีฮอดการเบิ่ง YouTube เลี้ยงนกอีกโอ้ตายกูงานเข้ากูอีกแล้ว นกหยังนี่
นกเขาแล้ว
ฮะ
นกเขาโอ้บกบาป มือกู
<laughs>
น้องมันตายอ่ะแม่
มันมีน้องนำติ
น้องหรือพี่ไม่รู้
นกเขาว่าซั่นพี่น้อง
น่าจะเป็นพี่มันนะเพราะว่ามันเสีย
มันอึดเวียกหยังบัดนี้เอาไปหานกมาเลี้ยง โอ้ย
ตก
ไหนมันเป็นหม้องใด
เอ๊ะจิกมือกูอีก
หาแหน่มันอยู่หม้องใด
ไอ้ชั่วฮะ
มันชื่ออะหยังนี่อัครรัตน์ <laughs> หาแหนกมันเป็นอยู่หม้องใด
เดี๋ยวก็พยายามอยู่
ก็คือบ่หงายท้องมันขึ้น
มันกระดิ้นนี่
ก็จับจั่งซี้แหมจับหงายจั่งซี้แหม
อู้
เออ ใส่แผล
แผลไง้
โอ มันถืกง่าไม้บ่
แม่นบ่วะ
หยอดลงเลยนี่ เอ้าสิหยอดให้ โอ้ย สรุปก็งานเข้าข้อย
อู้ ไม่เสียให้มันบ่ โอ้
ใส่เอามือออกเบิ่งเพิ่นน่ะเป่าให้ฮอดนกอีกพี่น้อง
เฮ้ยบ่มันบ่ต้องการความเย็น เอาลงไป
นกอันนี้บ่ต้องการความเย็นติ
ลูกนกมันหนาว
เดี๋ยวถามก่อนไปได้รังไก่มาแต่ไส ฮะ
เขาส่งของมาให้แม่
ป๊าดพี่น้องมึงไปสรรหาอันรังไก่แหมรังไก่ปลอมแหมมาใส่ให้นกนกเขาพี่น้อง
นี่แม่ต้องเอาน้ำร้อนให้มันอุ่น
พุ่นน่ะเอาน้ำใส่ <laughs> เอาใส่เฮ็ดหยังบ่เป็นหยังดอกมันใหญ่แล้ว
นกมันต้องการความอบอุ่น
ก็ห่อให้มันนั่นเสียเสื้อผ้าตีเด้อ
มันเซ็ตบ่ออก
นกเขานะคะ คือเมื่อเช้าไปตัดต้นไม้กับพ่
เบิ่งมันแสบ
อวุ้น แล้วรังมันตกไม้มันทับ แล้วมันมีสองตัวตัวหนึ่งมันตาย
มันยังบ่หิวเลยเหรอ
แต่วุ้นไม่รู้นะคะว่าแน็กน่ะเอามาเลี้ยงเนี่ยเฮียเบิดแล้ว แน็กเอามาเลี้ยงนะคะ
บ่เลี้ยงกะบาปเฮาอีก
งึดหลายพี่น้องบัดนี้มันสิใหญ่ให้บ่
ไปตัดหางมัน
ผู้ใดมีวิธีเลี้ยงนกเขามาบอกแหน่เด้อจ้า เพราะว่าวุ้นก็บ่ฮู้ดอกเขาเลี้ยงจั่งใด คันมันตายก็ได้เอาถิ่ม แต่ว่าลิโตนมันนี่มันงอกๆๆๆอยู่นี่
จะได้เป็นคู่หู ไก่มันตีกันอีกแล้วเหรอ
ไก่ตีกันแล้วแน็ก
อีหลีบ่
จักแล้ว ได้ยินแต่เสียงเนาะ
นั่นอีกแล้ว
โอเคค่ะ คลิปนี้ งานเข้างานงอก มันหาแต่แนวมาให้ข้อยปวดหัว เลี้ยงนกเขาว่าซั่นนะ ไว้มาต่อคลิปหน้า บ๊ายบาย ไก่ตีกันแล้วพี่น้อง ไปอีกแล้วพี่น้อง ไก่แจ้ตีกันอยู่หลังบ้าน บ่ได้เฮ็ดเวียกหยังดอก แต่ละมื้อยากแต่นำไก่นำกานำนก <laughs> มุมนี้ก็เป็นมุมของพี่แน็กนะคะ เขาทำเอง มุมต้นไม้ มีผู้สาวมานั่งจู๋จี๋กันด้วยนี่ <laughs> เจาะเบิ่งกับพี่น้อง มันหายไก่ใส่นะ ใส่ หาย บ่เห็นคน โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ